สวัสดีครับ พบกับโค้ชแป๊กนะครับ ในคลิปนี้เกี่ยวกับการทำฟุตซอลนะครับ การเล่นฟุตซอลนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือฟุตซอลนะครับ ถามว่าการเตรียมตัวเกี่ยวกับฟุตซอลนะครับ จะทำอย่างไร ก็จะต้องมีความพร้อมเรื่องรองเท้านะครับ รองเท้าถ้าเด็กๆไม่มีก็ต้องใช้ผ้าใบที่เรียนหนังสือเนี่ยครับ หรือไม่ก็ มีเงินขึ้นมาหน่อยก็ซื้อรองเท้านะครับ อย่างขนาดพอใช้ได้ก็สามร้อยห้าสิบหรือไม่ก็อยู่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหรือใครมีทุนก็เป็นพันเป็นอะไรขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ที่จะนำมาซ้อมนะครับ แล้วก็ต้องเล่นกับลูกฟุตซอลนะครับ ถ้าไม่มีก็บอลธรรมดาก็ได้ครับในการที่จะซ้อมนะครับ โค้ชแป๊กมานำเสนอวันนี้เพื่อให้รู้ในการฟุตซอลกับฟุตบอลนะครับ แตกต่างกันอย่างไร ฟุตบอลนี่จะต้องเวลาเลี้ยงเลี้ยงต้องเลี้ยงด้วย ใต้ลูกใต้อะไรนะครับ แต่สำหรับฟุตซอลนะครับ จะเลี้ยงที่บนลูกครับ เลี้ยงด้วยฝ่าเท้านะครับ ฝ่าเท้าเลี้ยงเลี้ยงนะครับ ดึงบอลเลี้ยงดึงบอลเลี้ยงดึงบอลนะครับ เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็ดึงกลับนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ จะเลี้ยงคนละแบบกับฟุตบอลเลยครับ ดูครับในการเลี้ยงดึงบอลนะครับ เลี้ยงดึงบอล เลี้ยงดึงบอล เด็กๆต้องทำให้เกิดความเคยชินนะครับทำบ่อยๆนะครับ แล้วเข้ามาดูคลิปของโค้ชแป๊กนะครับ ในการที่ฝึกเริ่มแรกนะครับโค้ชแป๊กก็ไม่ได้ไป หาเรียนที่ไหนนะครับ ใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่เคยเจอที่เคยแข่งขันนะครับนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับ ในการที่จะอยากเล่นฟุตซอลนะครับ เป็นโต๊ะเล็กนะครับ กติกาจะคนละแบบกับฟุตบอลฟุตบอลสิบเอ็ดคน ฟุตบอลเจ็ดคนจะคนละแบบนะครับ สำหรับฟุตซอลฟุตซอลจะไม่มีล้ำหน้านะครับ ผู้เล่นผู้เล่นข้างข้างละห้านะครับ รวมรวมผู้รักษาประตูแล้วนะครับ ดังนั้นต้องฝึกให้เป็นลองฝึกนะครับ เริ่มแรกฝึกฝึกคลึงบอลก่อนครับ ฝึกคลึงบอลดึงไปมาไปมาก่อนนะครับทำให้ลูกบอลเกิดความเคยชินนะครับ ดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดึงไป ซ้อมนะครับ ซ้อมดึงนะครับ ซ้อมดึงกลับหลัง ซ้อมเดินหน้าครับ ซ้อมเดินหน้า ซ้อมเดินดึงกลับหลังนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปแรกนะครับ ในการที่ให้รู้จักกับการที่จะ เตรียมตัวการที่จะเล่นกับลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็เราจะฝึกกันคลิปต่อไปอีกนะครับ ขอให้เข้ามากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแป๊กในช่องของโค้ชแป๊กนะครับ ขอบคุณครับ